สวัสดีครับ ต่อไปนี้กลุ่มของพวกเราจะมาทำการอธิบายการทำงานของบอร์ด AVR Microcontroller ET Mega 1280 นะครับ ใช้งานร่วมกับ sensor ZX-TILT โมดูลวัดองศา 4 ทิศทาง คุณสมบัติของบอร์ด ET Mega 1280 นะครับ คือจะมีพอร์ต USB สำหรับอัปโหลดโปรแกรม ได้โดยตรงและเป็นแหล่งจ่ายให้กับบอร์ด ET Mega 1280 ด้วยนะครับ จะมีขาต่อใช้งานได้ทั้งหมด 86 ขา ส่วน sensor ZX-TILT นะครับ จะมีคุณสมบัติวัดองศาได้ 4 ทิศทาง คือ 0 องศา นี่นะครับ 0 องศา 90 องศา 180 องศา และ 270 องศานะครับ การใช้งานร่วมกันนะครับ คือบอร์ด sensor ZX-TILT นี้จะรับแรงจ่ายจากบอร์ด ET Mega 1280 นะครับ เมื่อ sensor ทำงาน จะทำการส่งสัญญาณดิจิตอลขนาด 2 บิต กลับไปที่บอร์ด ET Mega 1280 เพื่อนำไปเขียนโปรแกรมต่อใช้งานนะครับ จากนั้นเรามาทำการอัปโหลดโปรแกรมที่จะต่อใช้งานกันเลยนะครับ โดยต่อ USB เข้ากับคอมพิวเตอร์ที่เราจะทำการอัปโหลดนะครับ เมื่อทำการอัปโหลดโปรแกรมลงบอร์ด AVR Microcontroller เสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมที่เราเขียนขึ้นมาคือจะรับ Input จาก sensor มาทำการตรวจสอบว่ากี่องศาแล้วส่งไปที่ LED ที่เป็น Output นะครับ คือสมมติว่า sensor เราอยู่ที่ 0 องศา LED หลอดที่ 1 ก็จะติด ถ้าเป็น 90 องศา LED หลอดที่ 2 จะติด ถ้าเป็น 180 องศา LED หลอดที่ 3 จะติด ถ้าเป็น 270 องศา LED หลอดที่ 4 จะติดนะครับ เรามาทำการทดลองกันเลยนะครับ สำหรับวงจรที่เราต่อไว้ตอนนี้นะครับ ก็คือ sensor ของเราอยู่ที่ 0 องศาแล้วก็คือ LED หลอดที่ 1 จะติดเลยนะครับ ส่วนต่อไปเป็น 90 องศานะครับ เห็นไหมครับ LED หลอดที่ 2 ก็จะติด จากนั้นมาที่ 180 องศานะครับ เมื่อ sensor อยู่ที่ 180 องศานะครับ LED หลอดที่ 3 ก็จะติด มาที่หลอดต่อไปนะครับ เมื่ออยู่ที่ 270 องศา LED หลอดที่ 4 ก็จะติดนะครับ นี่คือโปรแกรมที่เราเขียนขึ้นมานะครับ จะเป็นไปตามนี้ครับ
ถ่ายเอาแต่อันนี้ อะไร
สำหรับการอธิบายการทำงานของบอร์ด ET Mega 1280 ใช้งานร่วมกับ sensor ZX-TILT โมดูลวัดองศา 4 ทิศทาง ก็ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ